รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สำนักงานเขตสาทรร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพพัฒนาเครื่องแปลสภาพขยะอินทรีย์สู่ปุ๋ยลดปัญหาขยะชุมชน
นายธวัชชัยแพงไทย ผู้อำนวยการเขตสาทร พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และรับมอบเครื่องแปรสภาพขยะอินทรีย์เป็นปุ๋ย ซึ่งได้รับการพัฒนาร่วมกันระหว่างสำนักงานเขตสาทร และคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ โดยโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือในการลดปริมาณขยะอินทรีย์ภายในชุมชน โดยนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล ได้คิดค้นและสร้างเครื่องผสมและอัดเม็ดสารปรุงดินจากวัสดุอินทรีย์ เพื่อให้ชุมชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการกำจัดขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ การริเริ่มนวัตกรรมดังกล่าว ไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะ แต่ยังเป็นการส่งเสริมการนำทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ และสร้างต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในระดับชุมชนอีกด้วย ทรงพลจิตโกศล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน